สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายมื้อนี้วันที่ 20 เมษายน 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลตากูก อำเภอเขวาสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ นำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายพัฒนาพ่อค้า พร้อมทีมคณะผู้บริหาร พนักงาน ผู้นำชุมชนเข้าศึกษาดูงานที่สวนหมอลำทำเกษตร เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันจ้า
พัฒนาพ่อค้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกูกอำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์วันนี้ได้พาผู้นำชุมชนในตำบลตะกูกมีบนตะกูกมีทั้งหมด10หมู่บ้านได้มาชมสวนหมอลำเกษตร เพื่อที่จะให้ผู้นำชุมชนได้ไป พัฒนาปรับปรุงในตำบลของตัวเองเพื่อเป็นแบบอย่างที่นี่เอาไปครับ มาชมที่นี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากครับ ได้ศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติงานของสวนหมอลำเกษตรนี่ปฏิบัติจริงทำจริง แล้วก็ ผมจะได้นำความรู้ความคิดนี้จะได้ให้ผู้นำชุมชนในตำบลตะกูกนี้ได้ดูเป็นแบบอย่างและนำไปปฏิบัติให้ได้ครับทำได้ก็ได้สัก 20% นะ
เจออะไรบ้างคะ วันนี้มาเจออะไรบ้าง
วันนี้มาเจอหลายอย่างครับอย่างเช่น กบ การเลี้ยงกบการทำไอ้ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพต่างๆแล้วก็การ เพาะเห็ดนางฟ้าครับ และการทำปุ๋ยชีวภาพEM กับ การทำปุ๋ย EM หลายอย่างแล้วก็โดยเฉพาะ ผักผลไม้ เกษตรอินทรีย์เนี่ยอย่างเช่นพวกมะละกออะไรต่างๆแล้วก็มะพร้าวรู้สึกดีมากครับประทับใจในสิ่งเหล่านี้ครับ
มากี่ท่านคะคุณพ่อวัน
มาถ้าเป็นไปได้ก็อยากพาชุมชนมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ดูทางนี้ทางนั้นอยู่ที่งบประมาณของอบต.ด้วยครับ
สนุกอยู่เนาะค่ะคุณพ่อวันนี้ได้ฟังลำด้วยใช่ไหม
ครับ ครับวันนี้ได้ฟังลำด้วยโอ้สุดยอดเลยครับเก่งมากมากยอมรับว่าเก่งมากจริงๆสุดยอดเลยครับ
มาสวนหมอลำก็ได้ฟังลำใช่ไหมคะ
ครับได้ฟังลำมาสวนหมอลำได้ฟังลำ
ค่ะ ชื่อนางสาวรัตนาสุขจิตนะคะ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตากูกอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะได้ รับการสนับสนุนจากท่านนายกพัฒนาพ่อค้านะคะ ได้จัดทำโครงการศึกษาดูงานนะคะ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพของผู้นำชุมชนพนักงาน ส่วนตำบลนะคะจะทำโครงการในวันนี้นะคะ เพื่อเรียนรู้ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เนื่องจากว่า อยากให้ผู้นำชุมชนนะคะ ได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ เพื่อไปต่อยอดพัฒนา ชุมชนในตัวเองนะคะ จากสวนหมอลำทำเกษตรได้อย่างไรใช่ไหมคะ พอดีว่าเพื่อนนะคะที่เขาเคยมาศึกษาดูงานนะคะเขาก็แนะนำมานะคะ แนะนำมาให้มาที่นี่บอกว่า พี่นาง ทำ เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เขาเคยมาแล้วแล้วเขาประทับใจก็เลยแนะนำต่อค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมนะคะ
ค่ะก็ มาก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะได้รับความรู้ทั้ง12ฐาน แล้วก็การได้รับความรู้ในครั้งนี้นะคะก็จะ นำไปพัฒนาแล้วก็บอกต่อ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมา ศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียงมาที่นี่นะคะสวนหมอลำทำเกษตรของพี่นางไม่ผิดหวังแน่นอนจริงๆค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณสวนหมอลำเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้การต้อนรับ องค์การบริหารส่วนตำบลตะกูกในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับผม
ขอบคุณค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะขอบ
ครับ ครับผมสวัสดีเช่นเดียวกันครับ